กุ้งแม่น้ำเผาสิบหอยเชลล์สิบหอยหวานสิบและที่เหลือเอามาเลยอย่างละหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่บีพาทุกคนไปที่ร้านณคลองวาฬ
ร้านนี้จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะมีสองราคา standard บุฟเฟ่ต์เนี่ยเก้าเก้าเก้าส่วนพรีเมียมบุฟเฟ่ต์หนึ่ง
ส่วน
สอง สาม สี่
เออในวันนี้ฉันกับเพื่อนสาวมาแล้วก็จัดแบบพรีเมียมไปเลย
จากนั้นสั่งอาหารมาเลยค่ะอย่างละหนึ่ง
แต่ว่าพวกกุ้งแม่น้ำหรือซีฟู้ดเนี่ย
สั่งมาอย่างละสิบค่ะ
กลัวไม่พอไง
และนี่ก็คือผลงานที่ฉันกับเพื่อนสาวสั่งมาค่ะ
เออจะโดนปรับไหมเนี่ย
เริ่มอีสอย่างแรกด้วยมาม่าไข่กุ้งแล้วก็ต่อด้วยหอยแมงภู่อบชีสแกหอยแมงภู่อบชีสคือดีงามมากพอทำเสร็จปุ๊บเสิร์ฟปั๊บเลยนี่จะบอกว่าที่นี่คือทำอาหารเร็วมากเลยนะฉันนั่งรอแป๊บเดียวจริงๆแกบอกเลยว่าโคตรทับใจอ่ะเชียงปูก้ามปูเขาก็แกะมาให้เลยต้มหวานก็รสชาติดีดีว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่คือแซ่บมากหอยนางรมก็ไซส์ใหญ่ถ้าใครอยากโดบเนี่ยต้องมาที่นี่เลยอ๋อถ้าจำไม่ผิดวันนั้นที่ฉันกินไปประมาณสิบตัวเองตั้งใจจะเก็บกระเพาะไว้กินเมนูอื่นแกของที่ร้านคือมีเมนูเยอะมากเลยนะแล้วคุณภาพแบบคุณภาพจริงๆอ่ะที่ร้านวิวดีแอร์ดีบรรยากาศดีแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือรสชาติอาหารค่ะแกมาค่ะมาต่อในส่วนของกุ้งแม่น้ำนะคะกุ้งแม่น้ำที่นี่คือไซส์พอดีคำเลยอ่ะเออหมายถึงว่าพอดีคำดิฉันคนเดียวนะและจะบอกว่ามันกุ้งคือฉ่ำจริงๆแนะนำไว้กินกับข้าวสวยน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยค่ะว่าอร่อยแบบคอค่ะเออแบบอร่อย
แก บอก โอ๊ย ดิ บอก กัน หมึก อย่า อ่า ตั้ง หู ที่ กุ้ง แน่น บอก ตัก อย่างเงี้ย
แกมันดีมันดีจริงๆ I love กุ้งแม่น้ำร้านนี้แบบที่สุดมันกุ้งของเขาไม่ขมเด้อนอกจากกุ้งแม่น้ำก็ยังมีกั้งด้วยนะคะเขาแกะเปลือกมาให้เรียบร้อยเลยแล้วหอยเชลล์คือสิ่งที่ฉันอยากนำเหนอไม่แพ้กันเลยค่ะก็เอามารวมกันให้ได้พอดีคำนะคะ
I เออ นี่
ประมาณสี่ตัวราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็สวบไปเลยที่ร้านมีปลาอินทรีน้ำจิ้มถั่วตัดด้วยนะ
รัก ที่ อันเนี้ยอยากให้ทุกคนได้ลอง
เนื้อปลาเขาสดไม่คาวเลยค่ะจริงๆที่ร้านมีอีกหลายเมนูเลยนะคะ
จริง
แต่ดิฉันเลือกมาให้ดูบางส่วนถ้าใครไปเนี่ยแนะนำว่าค่อยๆสั่งนะไม่ต้องสั่งเยอะแบบดิฉันเพราะว่าถ้ากินไม่หมดโดนปรับจ้ะฉันกินน้ำจิ้มซีฟู้ดไปสามถ้วยเลยอะร้านนี้มันรสจริงๆ
เพราะ ดูดิ แก
นี่แล้วก็บอกก่อนนะถ้าใครจะไปเนี่ยแนะนำว่าให้จองคิวล่วงหน้านะคะ
เนี่ย
ที่ร้านเขาคนเยอะมากยิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่าหา
ยิ่ง
walk in เด้อคราวจบก็ตบด้วยหวานอีกเช่นเคยนะคะของหวานที่ร้านคือเป็นแบบเสี่ยงทายเว้ยแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะคะมื้อนี้อิ่มจุกๆไปเลยก็ถ้าใครตามหาร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เลิศๆเนี่ยดิฉันแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ของ แต่ มือ ยังไง ดิ
I love
อ๋อสงสารเจ้าของร้านว่ะ